สวัสดีค่ะ ปุณรดายาไทย แพทย์แผนไทยที่ใกล้คุณที่สุดนะคะ วันนี้จะมาขอแชร์ 3 สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับอาการกรดไหลย้อนค่ะ 3 วิธีที่จะช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อน ถ้าเกิดกรดไหลย้อนกำเริบนะคะ สิ่งแรกเลยที่คนจะนึกถึงส่วนใหญ่ก็คือยาลดกรดค่ะ ยาลดกรดเป็นสิ่งที่จะลดอาการกรดไหลย้อนได้อย่างเฉียบพลัน แต่ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ยาหมดฤทธิ์ไปเนี่ย อาการมันอาจจะกลับมากำเริบได้นะคะ แล้วข้อจำกัดของตัว ยาลดกรดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอาจจะท้องเสียท้องผูกหรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ อันนี้ก็ควรที่จะพิจารณาการใช้ยาให้เหมาะสมกับอาการ หรือถ้ามีอาการที่รุนแรงเนี่ยก็ควรจะหยุดใช้ยาทันที เพราะว่ามันมีค่อนข้างมี side effect แต่จะมีอีก2สิ่งค่ะที่สามารถทำได้โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงเลย อันต่อมานะคะอันที่2ก็คือยาหอมอินทจักรค่ะ ใครมีที่บ้านนะคะ ก็สามารถหยิบมาชงได้เลย หรือว่าถ้าใครมีของปุณรดายาไทยนะคะ ก็จะหน้าตากล่องเป็นแบบนี้เลย ใช้ในเรื่องของการชงดื่มนะคะ จะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนทันที เพราะว่ายาหอมอินทจักรเนี่ยสรรพคุณจะช่วยทั้งการลดลมกองหยาบและลมกองละเอียดที่มีมากหรือเยอะจนเกินไปนะคะ หรือที่ทางแผนไทยเราจะเรียกว่ากำเริบ หรือคือทำงานผิดปกตินะคะ ก็จะทำให้อาการเหล่านี้ลดลงแล้วก็ทุเลาอาการลงไปได้ โดยที่ไม่ต้องทานยาลดกรด หรืออย่างที่3ถ้าไม่มียาหอมอินทจักรอยู่ที่บ้าน มีกล้วยน้ำว้าไหมคะ กล้วยน้ำว้าแบบห่ามเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้เลยนะคะ เพราะว่าในกล้วยน้ำว้าแบบห่ามเนี่ยจะยังมีสารแทนนินอยู่ จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่ากระตุ้นการสร้างเมือกค่ะในกระเพาะ แล้วก็เป็นตัวที่สมานแผลในระบบตั้งแต่ระบบทางเดินช่องหลอดอาหารกระเพาะนะคะ ตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการได้เป็นอย่างดี 3 สิ่งนี้ค่ะทำก็จะสามารถที่จะบรรเทาอาการและรักษาอาการกรดไหลย้อนได้เลย หากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ LINE หรือว่าโทรเข้ามาที่ปุณรดายาไทยได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษา